พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่ 397 สนทนา เช้าวันรุ่งขึ้นปี้จูก็ไปส่งข่าวให้ปี้เถาพร้อมบอกแผนการของอันหลิงเกอให้ทราบ ว่าอันใดนะพระชายาโดนพิษหนอนกูอย่างนั้นหรือปี้เถาไม่อยากเชื่อเลย แต่เมื่อนึกถึงกล่องไม้ขนาดเหล็กที่ฟังสู้ๆมักห้อยไว้ที่เอวมิต่างจากถุงหอมก็เกรงว่าเป็นมันแน่ เดิมที่แคว้นชิงเยเว่ถนัดการเลี้ยงหนอนใช้พิษของหนอนอยู่แล้วอีกทั้งฟังสู้ๆยังเป็นหลานของท่านหมอนางจักรู้เรื่องพวกนี้ก็ถือว่ามิแปลกอันใด เมื่อก่อนข้าเคยได้ยินท่านลุงพูดเรื่องหนอนแม่ลูกคือตัวหนึ่งเลี้ยงอีกตัวควบคุมคงเป็นหนอนชนิดนี้ที่อยู่ในกายของพระชายา ปี้เถากล่าวจบก็ถอนหายใจออกมาน่าเสียดายที่ตอนนี้นางมิรู้วิธีรักษา เช่นนั้นนางก็อยากช่วยรักษาให้แก่พระชายาเสียเลย ปี้เถาเจ้ายังรู้อันใดอีกบ้าง ปี้จูเห็นนางรู้เรื่องอยู่มิน้อยก็รีบจดใส่กระดาษทันที ข้ารู้มิมากหรอกแค่รู้ว่าปกติหนอนพวกนี้จักลอกคราบเดือนละหนึ่งครั้ง ลอกคราบเดือนละหนึ่งครั้งปี้จูจดทุกอย่างลงไป ใช่ระหว่างลอกคราบร่างกายที่มันอาศัยจากเจ็บปวดทรมานอย่างมาก ปี้เถาแทบทนพูดต่อมิไหวแต่ก็ยังบอกทุกอย่างที่รู้ให้ปี้จูจนหมด แสดงว่าข้าโดนพิษหนอนกูจริงหรือ อันหลิงเกอได้ยินสิ่งที่ปี้จูรายงานก็อดขมวดคิ้วขึ้นมามิได้ นึกมิถึงว่าเมื่อหลายวันก่อนนางยังเป็นคนรักษาพิษนี้อยู่แต่บัดนี้กลับโดนหนอนกูทำร้ายเสียเอง ดูท่าแล้วที่ฝ่าบาทรีบร้อนจัดการปัญหาของแคว้นชิงเยเว่ก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกัน หนอนกูทำร้ายผู้คนได้อย่างไร้ร่องรอยถึงขั้นสามารถควบคุมราษฎรต้าโจวได้ช่างอันตรายยิ่งนัก ต่อให้แคว้นชิงเยเว่ส่งคนมาเพียงคนเดียวก็สามารถทำให้คนนับหมื่นตายได้มิอยากคิดเลยว่าหากพวกมันบุกเข้ามามากมายแล้วจักเป็นเช่นไร แม้ในสนามรบพวกมันสู้ต้าโจวมิได้แต่ถ้าเป็นเรื่องชั่วช้าแล้วพวกมันมิแพ้ผู้ใดแน่นอน พิษหนอนกูคงต้องการสภาพแวดล้อมที่พิเศษเป็นแน่อย่างเช่นตอนที่ข้าป่วยหรือที่พวกมันต้องอาศัยแม่น้ำเพื่อทำร้ายราษฎรต้าโจวอันหลิงเกอเริ่มวิเคราะห์อย่างละเอียด พระชายาท่านลองไปพูดกับนางดีหรือไม่เจ้าคะ ปี้จูแค่เป็นห่วงความปลอดภัยของอลิงเกอร์เท่านั้นมิว่าต้องทำเยี่ยงไรขอแค่มิทำร้ายพระชายาก็พอแล้ว อันหลิงเกอพยักหน้าในเมื่อมู่จวินฮานโดนบีบบังคับถึงเพียงนี้ก็แสดงว่าเขายังหาวิธีแก้ไขมิได้เช่นนั้นคงต้องหาจุดสำคัญของปัญหาจากฟังสู้ๆเสียแล้วไปเถิดลองไปพูดกับนางเสียหน่อยอันหลิงเกอกล่าวจบก็ก้าวไปด้านนอกทันที สิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตล้วนสำคัญทุกเรื่อง นางมิมีทางยอมให้ผู้ใดมาควบคุมชีวิตของตนหรือตัดสินความเป็นความตายของตัวนางเยี่ยงนี้ คารวะพระชายาเจ้าค่ะ ฟังสู้ๆดูเหมือนมิได้พักผ่อนเต็มอิ่มเรื่องเมื่อคืนระหว่างนางและมู่จวินฮานนั้นอันหลิงเกอรู้ความจริงทุกอย่างแล้วมิเช่นนั้นนางคงเข้าใจผิดว่าทั้งสองคน มิต้องมากพิธีหรอกข้าเพียงอยากมาดูว่าเจ้าคุ้นเคยกับการอยู่ที่นี่หรือยังอันหลิงเกอวางมาดเป็นนายหญิงจากนั้นก็นั่งยังตำแหน่งสูงที่สุด ทว่าฟังสู้ๆทำแค่ยืนสนทนาด้วยเท่านั้นเพราะนางยังรู้สึกกลัวพระชายาที่อยู่ตรงหน้ามิน้อย คนที่สามารถรักษาพิษหนอนกู่ได้ย่อมมิใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน คุ้นเคยแล้วเจ้ากะท่านอ๋องก็ดูแลเชี่ยเซินเป็นอย่างดีเจ้าค่ะฟังสู้ๆตั้งใจทำท่าทางราวกับเขินอาย นางยังมิรู้ว่าอันหลิงเกอทราบเรื่องทั้งหมดแล้วจึงอยากโอ้อวดว่ามู่จวินฮานโปรดปรานนางมากเพียงใดทั้งยังตั้งใจเผยให้เห็นร่องรอยที่อยู่บนลำคอของตนอีกด้วย ฮึฮึ อันหลิงเกอแค่มองก็รู้แล้วว่านี่เป็นรอยหยิกจากมู่จวินฮานมากกว่า เขาอยากปกป้องชีวิตนางแต่ก็ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ตนเองอีกช่างลำบากเขาจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นสีหน้าของอันหลิงเกอเปลี่ยนไปฟางสู้สู้จึงคิดว่าอีกฝ่ายเกิดความหึงหวงทว่าที่จริงภายในใจของอันหลิงเกอมีแผนการอยู่ ถุงหอมของเจ้าสวยดีกล่าวจบอันหลิงเกอก็ลุกเดินไปหา ฟางสู้สู้เห็นดังนั้นจึงคิดหลบหลีกแต่ก็นึกได้ว่าถ้านางหลบเลี่ยงก็ยิ่งดูน่าสงสัยจึงหัวเราะออกมาและยอมให้อันหลิงเกอลูบกล่องที่ห้อยอยู่ตรงอเอวของนาง อันหลิงเกอกัดฟันแน่นนางตั้งใจใช้นิ้วก้อยเคาะเบาๆแล้วก็เป็นไปตามคาด หัวใจของนางรู้สึกเจ็บขึ้นมา หลังจากหยุดเคาะก็กลับเป็นปกติเป็นคนผู้นี้จริงด้วย สำหรับอันหลิงเกอแล้วเรื่องพิษหนอนกู่ยังถือว่าเป็นเรื่องประหลาดชาติที่แล้วนางมิเคยพบเจอสิ่งนี้มาก่อนตอนนี้มันกลับเป็นสิ่งอันตรายที่นางมิรู้อันใดเกี่ยวกับมันเลย ชาติก่อนนางยังมีชีวิตมิถึงหลังงานสมรสเสียด้วยซ้ำจักเคยเจอเรื่องพวกนี้ได้เยี่ยงไร ประณีตจริงๆหากสู้ๆมีเวลาก็ทำให้ข้าสักชิ้นได้หรือไม่ ในเวลานี้อันหลิงเกอทนความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดขึ้นมิไหวจนต้องยืดกายขึ้นและพยายามแสร้งทำตัวปกติเพื่อมิให้ฟังสู้ๆเกิดความสงสัย หากพระชายาชื่นชอบสู้ๆย่อมเต็มใจทำให้อยู่แล้วเจ้ากะฟังสู้ๆพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม เช่นนั้นก็ดี ส่วนเรื่องตระกูลของเจ้านั้นท่านอ๋องสั่งให้คนจัดการเรียบร้อยแล้วหลังครบ7 วันข้าจักไปกราบไหว้เป็นน้ำเสียงของอันหลิงเกอฟังมิออกว่ามีอารมณ์เช่นไรกันแน่ ความจริงแล้วนางแค่อยากหาโอกาสสืบเรื่องที่เกิดขึ้นเท่านั้น นางให้คนไปปล่อยข่าวเรื่องท่านหมอฟางแล้วคนของแคว้นชิงเยเว่ย่อมทราบเรื่องวันทำพิธีกราบไหว้และย่อมรู้ว่าฟางสู้ๆต้องไปที่นั่นอย่างแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นนางก็จักมีโอกาสพบเบาะแส คือฟางสู้สู้อยากปฏิเสธ ให้ท่านอ๋องไปเป็นเพื่อนเชียเซินก็ได้เจ้ากะสถานที่มีแต่ข่าวเลือดเช่นนั้นเกรงว่าจะทำให้พระชายาตกใจได้เจ้ากะฟางสู้สู้ตั้งใจกล่าวออกมาคล้ายเป็นห่วง แม้ข้าเกิดในจวนโหอันแต่มิได้ถูกเลี้ยงดูราวกับไข่ในหินที่มิเคยพบเห็นสิ่งใดเลย ตอนนี้ในจวนมีแค่เจ้ากับข้าที่คอยปรนนิบัติท่านอ๋องเรื่องของเจ้าย่อมเป็นเรื่องของข้าเช่นกัน ถึงตรงนี้อันหลิงเกอจึงเอ่ยอย่างมิต้องการฟังคำปฏิเสธของนางอีกทุกวันนี้ท่านอ๋องมีเรื่องต้องจัดการมากมายส่วนเรื่องภายในจวนข้าเป็นคนจัดการทั้งหมด เมื่อเอ่ยออกมาถึงเพียงนี้แล้วถ้าฟังสู้ๆยังปฏิเสธอีกก็ดูมิเหมาะสมและถือเป็นการล่วงเกินได้ นางจึงพยักหน้ารับเท่านั้น ที่นางอยากให้มู่จวินฮานไปด้วยเพราะเขารู้เรื่องนี้ดีเขาจึงสามารถปกป้องนางได้ หากให้พระชายาตามไปด้วยก็เท่ากับเป็นการผูกชีวิตของนางสองคนไว้ด้วยกัน แต่ในเมื่อเอ่ยถึงเพียงนี้แล้วก็คงหมดหนทางปฏิเสธได้อีก พระชายาในเมื่อจักออกนอกจวนก็ขอพระชายาได้โปรดนำองครักษ์ไปมากหน่อยเผื่อว่าเกิดเรื่องที่มีคาดฝันขึ้นสู้ๆจักได้สบายใจเจ้ากะ หืมทำร้ายข้าถึงเพียงนี้ยังรู้สึกมิสบายใจอันใดอีกหรือ ได้ อันหลิงเกอสังเกตเห็นสีหน้าหวาดกลัวของอีกฝ่ายดูท่าแล้วกันที่นางยังอยู่ในจวนเพราะคงกลัวว่าคนของแคว้นชิงเยเว่จักมาเอาชีวิตกระมัง อันหลิงเกอจึงรู้ทันทีว่าสิ่งที่สงสัยในตอนแรกก็ถูกต้องแล้วในอดีตฟางสู้สู้คนนี้กับท่านปู่คงเป็นสายลับของแคว้นชิงเยเว่ทว่าต่อมาได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่ก็เท่านั้น แต่ตอนนี้มิรู้เหตุใดจึงถูกคนของแคว้นชิงเยเว่ตามล่าจนตกอยู่ในอันตรายเช่นนี้ น้อมส่งพระชายา เมื่อเห็นอันหลิงเกอจากไปแล้วฟางสู้สู้จึงแสดงสีหน้ามิพอใจออกมา คอยดูเถิดสักวันนางจักขึ้นไปอยู่แทนที่อันหลิงเกอให้ได้ถึงตอนนั้นก็มิมีผู้ใดทำร้ายนางได้อีก แค่ตอนนี้สามารถใช้หนอนกู่ควบคุมอันหลิงเกอไว้นางก็ภูมิใจมากแล้ว นางจะหาวิธีควบคุมร่างกายของมู่จวินฮานให้ได้เช่นกัน หากนางสามารถควบคุมความเป็นความตายของมู่จวินฮานได้บางทีนางอาจได้ในสิ่งที่ต้องการมากกว่านี้อีก น่าเสียดายที่ตอนนี้นางมีหนอนกู่เพียงคู่เดียวหากต้องการมากกว่านี้ก็เกรงว่าต้องเสี่ยงติดต่อกับพวกแคว้นชิงเยเว่อีกครั้ง เมื่อคิดได้เช่นนั้นฟางสู้ๆก็ขบกรามแน่นทว่าเพื่ออนาคตนางต้องทุ่มสุดตัว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ